เมื่อต้นสัปดาห์เราได้เรียนรู้ว่าเจ้าหญิงแอน น้องสาวของชาลส์ที่สามเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลในบริสตอลด้วยอาการบาดเจ็บที่ศีรษะจากการชนกับม้า แม้ว่าสถานการณ์จะไม่ร้ายแรงแต่เจ้าหญิงก็ยังมีผลที่ตามมาอยู่บ้าง แนวมืดมนของราชวงศ์ยังไม่สิ้นสุดอย่างชัดเจนหากในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมากระแสแห่งการปรับปรุงดูเหมือนจะพัดพาสถาบันกษัตริย์อังกฤษด้วยการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของเคท มิดเดิลตันเพื่อรวบรวมสี การเริ่มต้นสัปดาห์มีความซับซ้อนมากในการจัดการและปล่อยให้มีที่ว่างสำหรับสิ่งที่ไม่คาดคิด อันที่จริงเจ้าหญิงแอนวัย เจ็ดสิบสาม ปีประสบอุบัติเหตุเมื่อวันอาทิตย์ที่วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้ ตามองค์ประกอบแรกที่สื่อสารโดยสื่อมวลชนอังกฤษน้องสาวของกษัตริย์ชาลส์ถูกตีที่หัวด้วยขาหรือหัวม้า เพื่อเป็นการป้องกันไว้ก่อนและต้องทนทุกข์ทรมานจากอาการบาดเจ็บที่ศีรษะ เจ้าหญิงแอนจึงทรงเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลบริสตอล โรงพยาบาลเซามีด เพื่อติดตามสถานะสุขภาพของเธออย่างใกล้ชิด และตรวจสอบสาเหตุของการถูกกระทบกระแทกที่เธอต้องทนทุกข์ทรมาน เธอต้องทนทุกข์ทรมาน หากสุขภาพของศีรษะที่สวมมงกุฎไม่เป็นที่น่ากังวลไปมากกว่านี้ แพทย์ก็เลือกที่จะเก็บเธอไว้ใกล้ตัวเพื่อติดตามวิวัฒนาการของสถานการณ์และคาดการณ์ว่าอาการจะแย่ลงเพียงเล็กน้อย ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนสามีของเธอเซอร์ทิโมธี ลอเรนซ์ซึ่งได้รับบาดเจ็บที่หน้าในเดือนมีนาคม ได้แจ้งข่าวเกี่ยวกับภรรยาของเขาซึ่งเขาไปพบในชั่วโมงสุดท้าย เราซาบซึ้งใจอย่างยิ่งกับข้อความดีๆที่ได้รับจากผู้คนมากมายทั้งใกล้และไกล เขากล่าวก่อนจะบ่งบอกว่าเจ้าหญิงแอนสบายดี อย่างไรก็ตามหากอาการบาดเจ็บเป็นเพียงนิรนัยที่ไม่ร้ายแรงนัก น้องสาวของกษัตริย์ชาลส์ก็ต้องทนทุกข์ทรมานกับผลที่ตามมา เจ้าหญิงแอนสูญเสียความทรงจำ ตามที่สื่ออังกฤษรายงานเจ้าหญิงแอนจำอุบัติเหตุดังกล่าวไม่ได้เลย และไม่สามารถอธิบายว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร แต่การหลงลืมนี้ไม่ใช่เพียงสิ่งเดียวเท่านั้น ตามที่โทรเลขระบุเจ้าหญิงแอนจะได้รับผลกระทบจากการสูญเสียความทรงจำชั่วคราว ซึ่งไม่ได้น่าตกใจเนื่องจากสิ่งเหล่านี้จะเชื่อมโยงโดยตรงกับความตกใจที่เกิดจากการชนกับสัตว์ เจ้าหญิงแอนนาน่าจะกลับบ้านได้ในไม่ช้า หวังว่าเมื่อถึงตอนนั้นการทดสอบจะไม่เปิดเผยการวินิจฉัยที่ไม่น่าสงสัย